เกจิ ชื่อดังในเมืองไทยเรานะครับ สามารถบังคับกบสายไม้ แบบโบราณนะครับ ที่ไม่ใช้ไฟฟ้า ให้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
Little things, they never hurt.
โดยใช้พลังจิตของท่านนะครับ
Holding hands in
โดยมีพระ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า เป็นสักขีพยานนะครับ รายละเอียด ตรงนี้1 ใน 10เกจิ
Unseen threads that
เมืองไทยเรามีใครบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะ มา เล่าอีก ในคลิปต่อไปนะครับ
control. It's the little things that make
พระชัยวัฒน์ พิมพ์ต้อนะครับ นี่คือด้านหลังพระ ครับ นั่งขัดสมาธินะครับ บนฐานเม็ดไข่ปลา7เม็ดนะครับ
bright.